ผมตัดไม้อยู่นะ
ไม่
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ตายเฮียมาดิ
เดี๋ยวต้องไปฟาร์มโลเกตป่ะพี่ใช่ไหม
ไหนไหนถอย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 
เอาเข้าหัวกู
เหี้ยสองตัวไอ้เหี้ย เอาดิ
เฮ้ยพี่มันไม่ได้เอาปืนไป
ไปเก็บปืนไปเก็บปืนแล้วกลับบ้านก่อน
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ปรับแสงจอ
แล้วใครมันโยนขวานออกกล่องหมดเลยนี่ เฮ้ยพ่อมสไนพ่อของตาย
มุมเดียวกันเด้เลย ใช่ไหมพี่ซัน พี่ซันก็โดนมุมนั้น
โอ้ดีมีชุดเกราะช่วยไม่ตาย15 นาที พี่ก็ต้องเฝ้าอีกอะ15 นาที
เอื้อตาย
หาเก็บของขึ้นมาเลย กล่องแอปเปิลอีก4 นาที พี่เอง
ขอชุดหน่อยขอชุดหน่อย
เดี๋ยวพี่ก็ตายละ เก็บของพี่ด้วย อายุมีของทำกระสุนดำเพิ่มอ่ะ แต่มันไม่มีโชว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยววะเนี่ยไปแลกโต๊ะก่อนไหม
โต๊ะเรียนมีอยู่โต๊ะเรียนมีอยู่
เมื่อคืนนี้มันกำลังจะระเบิดห้องเนี่ย
โอเคหลังจากนี้จะเป็นการเลดเรือของผู้ใหญ่บ้านหลังหนึ่งนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเรือลำนั้นมีของหรือเปล่าซึ่งพี่ซันไปเจอมา ในเรือเนี่ยจะมีกล่องแบบเยอะมากแต่ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่าข้างในเราเลยทำการรวมตี้ไปเลดเรือลำนั้นแต่เจ้าของบ้านไม่อยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับพวกเราในตอนนี้
เติมน้ำมึงด้วยเหรอ
ห้องเลยไหม
ไม่ต้องเปิดห้อง ห้องบนดีห้องบนดีห้องคนขับนู่น
ข้างล่างอ่ะ
ห้องล่างเดี๋ยวค่อยไประเบิดกลางทะเลไป
พอระเบิดตรงนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวมีคนมาเพิ่ม จากที่มีแค่เราอ่ะเดี๋ยวจะมีคนอื่นมา
เดี๋ยวมันจะมีคนมาเก็บ
เออ
ระเบิดฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม
ระเบิดเลยระเบิดเลย
เนี่ยคือ
นี่แหละ
เรา
ครับตรงนี้แหละ
ระเบิดตรงนี้ปั๊บ
มาผมมาเฉยโยนได้แค่
คนมาทักเลยว่าไอ้เหี้ยปืนพวกมึงสวยดีว่ะกูขอได้ป่ะ เดี๋ยวมันก็จะพูดอย่างนี้ละน้ำในชีวิตจริง สบายใจมาแล้วความหวังระเบิด กล่องข้างในล็อกไม่เป็นไรมีกระสุนยิงถล่มให้หมดไม่ต้องยิงคนวันเนี้ย
เอา
ตายไหม แปะแล้วด้วยถอยมาแปะ
พี่วิ่งมาดิพี่วิ่งมาดิ
พี่อย่าไปดิ
เออ
อะไรอ่ะ
แปะระเบิดแล้วพี่
อ๋อ
ระเบิดปะ
อุ้ย
เหลือ 101เหลือ101
ทัวร์
ใช่ใช่ใช่มีตู้เซ็ตด้วยเราต้องระเบิดอีกอะ
ระเบิดยัง
แปะไป
แปะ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 เออไป
แปะ
go
เรือกี่อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมขึ้นมาหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ตายแล้ววะ
โอ้ย แตกแล้วไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหคนขับเรือลงเรือมาดูของ
พี่เดียว
เอ้ยติดไอ้เหี้ยติด
โอ้โหออก
ถอยไปก่อน
เฮ้ยพี่
อุ้ย
โอ้โหตู้เซ็ตไม่มีเหี้ยเลย
ของว่างเปล่า
โอ้ยโอ้ยจุกเก็บเสียง
สุดจัด สุดจัดเลย
โอ้ยผ้าเอามาก่อนไอ้น้อยก็มีของนิดนึงให้กูใช้เตียงมันอะมีอะไรทุบเตียงมันไหม
อย่างน้อยเราก็ได้เรือมันมา
หาของทุบเตียงมัน
นี่ลงไปฟาร์มถัง
โต๊ะของด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เอาพี่ศพผมหายไปไหนอะ
โดนรูดมาแล้ว ตามภาพเลยครับบ้านไอ้เฮียนี่แม่งไม่มีของเลยบนเรือมันไม่มีของเลยซึ่งอีก2กล่องหรือตู้เซตมันก็ไม่มีของซึ่งทำให้เราแบบขาดทุนแต่ได้กำไรที่เราได้เรือมันมานิดนึง
ตีพี่
ขอปืนหน่อยดิ
ไอ้บ้านหานี่ไม่มีเฮียอะไรเลยไอ้ควยเอ้ยมีแต่ชุด
โอ้มา
<laughs> ไอ้ ปาล์มเดินไปไหนวะนะเดินไปขิงขวาเลยเรือเอฟฟิวไปไกลเลยนะ
ลืมดูพี่
ว่าแต่ไป
เขาเรียกว่าเดินเพลิน ไอ้เหี้ยนั่นคงงงอ่ะไอ้เหี้ยกลับมาเรือหาย
เรือหายคือตายเกิดเตียงงงอีกกูโดนขัง
เฮ้ยใครเดินอยู่น่ะ
พี่
ใครเดินอยู่
ไม่
จริงละ
สั่งกระโดดก็ได้นะจริงๆถ้าไม่ชัวร์ เฮ้ยใครวะ เออมีตัวเฝ้ามีตัวเฝ้ามีตัวเฝ้า
เข้าไหน
ตายหนึ่งไอ้เหี้ย <laughs> ได้เอเค
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตรงกล้องเลยตรงกล้องเลยตรงกล้องเลย
ไม่รู้เลย
พี่ได้เอเคมา <laughs>
อ๋อเอฟ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่หลังคอนเทนเนอร์สีน้ำเงินหลังคอนเทนเนอร์สีน้ำเงิน หนึ่งนัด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  ล้ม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 
สอยสอยขอชุดหน่อยไม่มีชุดเลย
พี่จะตายแล้วเราเก็บเทปพี่เลยก็ได้
โอเคกำลังวิ่งเข้าไป
กี่ตัว
สองตัวสองตัวเองพี่ล้มแล้วล้มแล้ว
ว้าว เอาเก็บของพี่
30 วิ30 วิจะได้ของ
โอ้พี่ ไม่มีชุดหรอมีชุดไหมสักคนหนึ่ง
มาพี่มี
อุ้ยเลย
ชุดเหลือง
ขออีกทีหน่อย ขอด้วย
เฮ้ยพี่กลับบ้านก่อนนะพี่จะตายว่ะพี่ไม่มีของกินอะใครจะเฝ้าตู้ไหมเดี๋ยวทิ้งเอเคให้
มามามา ตายเลยก็ได้พี่
อันนี้ยาอันนี้ยาหลอดอันนี้ยาหลอด เก็บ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 มาเก็บมาไปเลย เก็บยังเก็บมายัง
กำลังเก็บอยู่
ไปพี่ผมว่ามันจะมาเติมแล้วว่ะมา
ไปไปไปขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ทางนี้บ้านเราพี่
ของเก็บของด้วยตามเก็บของด้วย
ไหนไหน
เก็บของตามด้วย
ใครมีกระสุน9 มมของ AMG อ่ะ
เร็วเร็วเร็วมาเก็บทางนี้แล้วก็เราไปเรือดีกว่าปะที่มัน คนจะดักเราอะ
มันยิงมาคล้องแล้วมันคล้องมาแล้ว
ไปเลยอ่ะ อุ้ยแร่เต็มตัวเลย
พี่มีกระสุนไหม
พี่มีกระสุนเลย
พี่มียาพี่มียาเอาไหม
ไม่ ไม่ใช่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
เออ
ไอ้ผมเอ้ยมันคล้องมาแล้วไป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 
เฮ้ยเข้ามา
เออ
มันเคาะผมมันเคาะผม
มันเคาะพี่มันเคาะพี่
เพราะอะไร พี่ยิงเอง
เอาเหรอ
เอา
โอ้โห
แล้ววิ่งมาถึงเรือแล้ว
คือ
วงแตกอะ เรืออยู่ไหนวะ
ปล่อยมันไป